The Scary สนับสนุนโดย อาจารย์ปลา ศาสตร์แห่งดวงชะตา รับดูดวงแบบกราฟชีวิต โหราศาสตร์แบบโบราณ ตำราส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น รับตั้งศาลถอนศาลล้างอาถรรพ์ที่ดิน ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด แอท พี เอ อาร์ หนึ่งสามศูนย์สาม หรือโทร ศูนย์ เก้า หก หก เก้า ห้า สอง สี่ ห้า หก ไปฟังกันครับ
เค
มาวันนี้หนึ่งเรื่องครับ ตั้งชื่อเรื่องว่าคำสอนอาจารย์
<clears throat> ครับ ครับ
เป็นยังไงพี่โน้ตเชิญครับ
ต้องบอกงี้ครับว่า เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่สมัยเด็กเลย แล้วก็ต้องบอกว่า เรื่องเล่าวันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะมีความหลอนมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อืม
อาจจะแหวกแนวจากที่ผมเคยเล่า แล้วเล่าไปทุก ทุก ทุกเรื่องเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่ผมเจออะ มันเจอพร้อมกับผมเนี่ยทำกิจกรรมบางอย่างด้วย
อา
ครับ ก็นับย้อนกลับไปครับ อ่า จำความได้ประมาณ แปดเก้า ขวบอะนะครับ
ครับ
ต้องบอกงี้ครับว่า ในช่วงวัยเด็กอะ ผมอะจะมีโรคประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งครับคุณนัท ก็คือเป็น เป็นเด็กที่เป็น มีโรคหอบหืด เล่นกีฬาไม่ได้เลย
อืม
ก็คือจะทำอะไรหนัก ๆ ไม่ได้
ครับ
จะหอบ จะเหนื่อย เพราะเท่าที่จำได้เนี่ย ตอนที่เล่น อ่า เหมือนกับอยู่โรงเรียนเนี่ย ก็จะมีช่วงกีฬาพละ ใช่ไหมครับ ผมก็จะแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย วิ่งก็ไม่ได้ เล่นฟุตบอลก็ไม่ได้เหนื่อย
ครับ
แล้วเคยฝืนเล่นทีแล้วถึง ถึงขั้นเข้าโรงบาลเลยอะ
อืม
สุดท้ายก็คือ ครับ หมอก็บอกว่าผมเป็นหอบหืด ก็คือเล่นกีฬาหนัก ๆ ไม่ได้
ครับ
ซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าผมก็จะไม่ได้อยู่ในกลุ่มของเพื่อนอะ พูดง่าย ๆ จะเหมือนเป็นตัวประหลาด
อา
ผมก็จะอยู่แต่กับพี่กับน้อง กับ กับ กับที่บ้าน ใช่ไหมครับ
ครับ
และในช่วงวัยนั้นน่ะ ผมเองเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับ ผมจะต้องไปอยู่กับอากง
ครับ
อ่า ที่ทรงวาด
อืม
ต้องบอกว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์อะ ผมจะอยู่กับอาม่า เพราะอากงอาม่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ครับ
เขาไม่ถูกกันตั้ง ตั้งแต่ผมเล็ก ๆ อยู่แล้ว แต่ก็จะเหมือนกับว่าสลับกันเลี้ยง เพราะผมไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตั้งแต่เล็ก พ่อแม่ก็อยู่ จะทำงานอยู่อีกบ้านหลังหนึ่ง
ครับ
ก็จะมาหาผมก็อาทิตย์หนึ่งก็ ครั้งสอง ครั้ง
อืม
แต่หลัก ๆ เสาร์อาทิตย์ผมก็จะไปอยู่กับอากง มีอยู่ช่วงเสาร์อาทิตย์หนึ่งครับที่ผม อ่า ที่ป้าผมอะนะครับ พาผมอะไปส่งให้อากงช่วงเย็น
ครับ
ข้ามเรือฝั่งท่าดินแดงไป ไปฝั่งทรงวาด ผมก็จะอยู่กับอากง ซึ่งจะเป็นอย่างงั้นอยู่ตลอดเวลา แทบจะทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
อืม
แต่วันนั้นผมจะรู้สึกซึม ๆ มาก เพราะว่าผมรู้สึกเหมือน เหมือน เหมือน เหมือนต้องใช้คำว่า ในวัยเด็กเหมือนมีปมอะสักอย่าง ก็คือแบบเล่นกีฬากับเพื่อนไม่ได้ เข้าสังคมไม่ได้
อ้อ
อะไรประมาณนี้
อ้อ
เหะ อากง อากงผมก็เห็นผมซึม ๆ ใช่ไหมครับ ซึ่งต้องบอกงี้ครับ อากงผมเป็นคนจีนจริง ๆ เลย เป็นคนจีนแท้ ๆ ที่หนีสงครามมาสมัยสงครามโลกนะครับ
ครับ
แล้วมา แล้วมาเมืองไทย มากับอาม่าแล้วก็เพื่อนเขานะครับ
อืม
ต้องบอกงี้ ข เขาก็พูดไทยได้ เขาก็ถามผมว่า "เป็น เป็นอะไร?" ผมก็แบบเล่าให้เขาฟังไปว่าเนี่ย ผมไปหาหมอมา แล้วเนี่ยหมอบอกเล่นกีฬาไม่ได้นะ เป็นหอบ เป็นอะไรประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ก็คือเล่าให้เขาฟังไป
ครับ
เขาก็หัวเราะ เขาหัวเราะ แล้วก็บอกว่า "หมอให้ยาอะไรมากินก็กินไปสิ จะได้หาย" ผมก็นั่งเงียบสักพักหนึ่ง มันจะหายเหรออากง เขาก็หัวเราะ อยากจะหายจริง ๆ ไหมล่ะ
อ้อ
บอกก็อยากจะหาย อยากจะเล่นกีฬากับเพื่อน ๆ ได้ อยากจะเล่นพละ อยากจะทำนู่นทำนี่อะ ตามภาษาเด็กที่ผมบอกเขาอะนะครับ
ครับ
เขาบอกง่าย ๆ เลยไม่ต้องกินยาด้วย ต่อไปไม่ต้องกินยาด้วย
อุ๊ย
เขาบอกอย่างงี้ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกความที่ผมเป็นเด็กอะ
เออ ก็เป็นอยู่ตลอดเวลา แล้ว อะ ยังไงอะ เออ
ต้องบอกว่าข้อมูลนี้ต้องบอกว่า มัน มัน มันอาจจะไปขัดกับบางอย่างเข้านะ ผมก็อยากให้ฟังเป็นนิทานความบันเทิงก็แล้วกัน
ครับ อืม
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ผมไม่เคยเล่าเลย เพราะว่ามันเป็นแค่ครั้งเดียวที่ผมเจอ อากงบอกว่า เดี๋ยวอั๊วตื่นประมาณตี ห้า เนี่ย โหงวเตี๋ยมกว่าเนี่ย เดี๋ยวลงมา ก็คือตี ห้า กว่า เดี๋ยวลงมาพร้อมกับเขา เพราะปกติเวลาผมไปนอนบ้านอากงเนี่ย ผมจะตื่น เจ็ดแปด โมงเช้าอยู่แล้ว จะไม่เคยตื่น
ครับ
ตื่นเวลาเดียวกับเขา เพราะเขาจะตื่นตั้งแต่ตี สี่ครึ่ง
อืม
เช้าวันนั้นครับ หลังจากที่นอนไป แล้วเขาตื่นมา อา อากงเป็นคนปลุกผมเอง เพราะผมอะจะนอนข้าง ๆ อากง
ครับ
ที่อยู่ข้าง ๆ เตียง จะนอนพื้นข้าง ๆ เตียงอะ เขาปลุกผมขึ้นมา
อืม
ผมก็งัวเงีย ๆ ก็ถาม "ปลุกมาทำอะไรอะ?" "ไป จะรักษาลื้อ"
อ้อ
ผมก็งงจะรักษายังไงวะ คือตอนนั้นนะ
ครับ
เขาก็เปลี่ยนเสื้อพ่งเสื้อผ้าปุ๊บ เขาให้ เขาก็เลยให้ผมอะหาเสื้อผ้าตัวใหญ่ ๆ ใส่ เขาก็หาให้ผมใส่อะนะ ก็เดินลงไปพร้อมกับเขา เขาก็จูงมือผมเดินไป ต้องบอกว่าสถานที่ที่
อืม
ที่ ที่อากงอยู่เนี่ย มันจะเป็นเหมือนเป็นสำนักงานใหญ่ แล้วก็ตรงนั้นน่ะมันเป็นซอยที่อยู่ติดกับแม่น้ำพอดีเลย
ครับ
แม่น้ำที่ถ้ามองเยื้องไปหน่อยมันก็จะเห็นเป็นท่าเรือแล้ว เป็นท่าเรือท่าดินแดงแล้ว ตรงนั้นน่ะ ก็คือมันจะเป็น ต้องบอกว่ามันเป็นซอยส่วนบุคคลครับตรงนั้น
อืม
พอ พอเขาจูงมือผมออกจาก ออกจากบ้านมา อ่า ออกจาก ออกที่อยู่มานะครับ เขาก็พาผมไปอะ เดินไปตรงริมน้ำ ซึ่งมันอยู่ห่างไม่กี่เมตรหรอก
ครับ
ผมก็จะเห็นมีคนแก่คนหนึ่ง เป็น เป็นอาแปะคนหนึ่งแล้วกัน ผมก็ยังไม่รู้จักเขานะตอนนั้นนะ เขาก็กำลังรำมวยไทเก๊กอยู่ ผมก็ถาม "อากง จะพาอั๊วไปไหนอะ?" เขาก็ชี้
อืม
ตรงนี้ เขาให้ผมอะไปยืนตรงนู้น ซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่อาแปะคนนั้นเขารำมวยไทเก๊กอยู่
ครับ
ผมก็ไปยืน
เออ
ก็ไปยืนมองหน้าอาแปะเขา อาแปะเขาหันมายิ้มให้นะ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรผม อากงเขาก็เหมือนกับไปจุดธูป ตรงนั้นมันมี ตรงนั้นมันเหมือนกับมันมีศาลเจ้าเล็ก ๆ อยู่ เขาไปจุดธูปเสร็จปุ๊บ "อา ลื้อทำตามอั๊ว" สรุปง่าย ๆ คือเขาสอนผมรำมวยไทเก๊ก
เออ ครับ
ซึ่งผมก็งง ทำอะไรอากง อาน่า ลื้อรำไทเก๊กตามอั๊วน่ะ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้จักหรอกว่าไทเก๊กคืออะไร
อืม
ก็ฝึกจากเริ่มการทำท่าตามเขา จากนั้นเขาก็บอกว่า ทำท่านี้นะ ให้หายใจเข้าแบบนี้ หายใจเข้าทางจมูกนะ แล้วก็กลั้นหายใจไว้ ให้ท้องน้อยหดเข้าไปตอนหายใจเข้าทางจมูก
ครับ
จากนั้นก็หายใจออกทางปาก โดยกลั้น โดยกลั้นหายใจทางจมูก แล้วก็ปล่อยให้ท้องน้อยอะคาย เขาบอกให้ทำอย่างงี้ทุกครั้งตามท่าที่เขาทำ
อ้อ
ซึ่ง ซึ่งแรก ๆ ผมก็ทำตามที่เขาบอก ก็ผมไม่รู้หรอกว่าต้องทำเพื่ออะไร ผมก็ทำไป ๆ ผมทำไปแล้วผมฝึกไปแบบนั้นน่ะครับ ประมาณ อ่า หลังจาก หลังจากที่ หลังจากที่เริ่มฝึกนะครับ ก็ทำมาเรื่อย ๆ ทุกครั้งเวลาที่ผมอะไปนอนบ้านอากงทุกเสาร์อาทิตย์
ครับ
ได้ประมาณ อ่า กะประมาณเอานะครับ ประมาณ ประมาณ เดือนสอง เดือน เอางี้ดีกว่า ประมาณ เดือนสอง
อืม
เดือน ผมก็เริ่มแบบไม่ต้องให้เขาบอกแล้ว ผมเริ่มรู้วิธีที่ต้องทำแล้ว ก็เลยรำทา อ่า ก็คือ ก็คือ ก็คือรำตามเขาไป รำโมเทเก๊กตามไปแต่มันจะมีอยู่ท่าหนึ่งที่อากงเขาทำให้ดู
อืม อืม
แล้วผมทำไม่ได้เลย
ครับ
มันจะเป็นท่า อ่า มันจะเป็นท่าที่ต้อง ที่ต้องยืนขาเดียว
อา
ถ้า ป อ่า ในภาษาจีนอะ เขาจะ เขาจะเรียกว่า อ่า บอกไปจะเข้าใจไหมเนี่ย คือ อ่า มันจะเป็นชื่อของ อ่า กว่า เอา เอาเป็นชื่อแปลไทยแล้วกัน มันจะเป็นท่าที่เขาเรียกว่า ม้าสู่ที่สูง ถ้าแปลเป็นไทยอะนะครับ ซึ่งท่านี้มันจะยืนยากมาก เพราะว่ามันต้องใช้บาลันซ์ขาเดียว และความเป็น ที่ผมเป็นเด็กอะ พอยกขึ้นปุ๊บผมก็จะล้มอย่างเดียว อากงก็บอกว่า
ครับ
ท่าเนี้ยสำคัญนะ มันจะทำให้เลือดลมเดินดี แล้วก็ทำให้อวัยวะข้างในอะ ร่างกายเราอะ มันจะ มันจะออกกำ ต้องเรียกว่า มันสามารถออกกำลังได้อะ คือ ป น้ำ ม้ามปรับหัวใจเหมือนกับมันได้ออกกำลังกายไปด้วย
อืม
คือความหมาย ความหมายก็คืออากงอะเขาจะเน้นให้การฝึกข้างในให้แข็งแรง แล้วมันจะหาย แต่ผมก็ไม่เชื่อหรอก ผมก็ทำตามเขาไป อะ ก็ทำตามเขาไปเรื่อย ๆ ซึ่งตอนนั้นผมก็สลับทานยาไปด้วย
ครับ
ผมฝึกไปอยู่ประมาณ ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณ สอง เดือนกว่า แล้วมีอยู่อาทิตย์หนึ่งอะ อาทิตย์หนึ่งอะผมก็มานอนเหมือนเดิม ใช่ไหมครับ ซึ่งบอกว่า อาทิตย์นั้นน่ะอากงแกไม่ค่อยสบาย ผมก็ไม่ ไม่ได้ไปกวนอะไรแกมาก ถึงเวลาแกก็นอน แล้วตอนเช้าก็ถามว่า
อืม
"อากง ตี ห้า จะลงไปไหมอะ?" อากงเขาบอกว่า "ลื้อลงไปไหว ลื้อก็ลงไปก่อนนะ" เขาบอก เขาบอก พอตัวเขาก่ำเหมา ก็คือไม่สบาย เขาพูดแต้จิ๋วนะ ก่ำเหมาคือไม่สบาย
ครับ
ผมก็บอกว่า "อ้าว ๆ ก็ได้" เพราะตอนนั้นผมก็ ผมก็ไม่ได้กลัวอะไร เพราะว่าเช้า ๆ อะ ลงไปก็เจออาแปะคนหนึ่งอะ เขารำอยู่แล้ว ก็จะไปรำเป็นเพื่อนแกก็ได้
เออ เออ
อา ตี ส ตี สี่ครึ่ง ผมตื่นมาก็เห็นอากงแกหลับนอนกรนอยู่นะ ผมก็เขย่า "อากงจะลงหรือเปล่า?" เขาบอกว่า "ไม่ลงอะ ก็คือ ลื้อคือ ค่อย ค่อยผมลงไป" ผมก็ลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็ลงไปรำ เห็นอาแปะคนนั้นรำอยู่ ผมก็ไปลงไปยืนรำข้าง ๆ อาแปะ ก็รำไปพร้อมแก ซึ่งเป็นรำ ท ท่าเดียวกันหมดเลย คือมันเป็นมวยชุดเดียวกันน่ะ ก็คือทำไป พอถึงจุดที่ผมจะต้องเขย่งท่าเนี้ย แล้วล้ม อาแปะเขาหยุด เขาก็ยืนเหมือนกับเอามือไขว้หลัง แล้วก็ก้มหน้ามาหัวเราะผม เขาพูดประมาณ
อืม
น เขาพูดประมาณว่า เท่าที่ผมเข้าใจนะ เขาพูดเหมือนจีนสลับไทยอะ พูดประมาณ ผมจับความ แต่ จับ จับใจความเข้าใจประมาณว่า "ลื้อทำไม่ได้สักทีนะ เห็นมาตั้งนานแล้วทำไม่ได้สักที
เออ
" เขาก็เลยบอกวิธี เขาก็เลยเริ่มสอน เริ่มสอนว่า อ่า ยืน ลื้อยืนอย่างงี้ อ่า ยกขาขึ้น แล้วให้เอวสะโพกไปทางนี้หน่อยหนึ่ง เอาแขนไปนี้หน่อยหนึ่ง คือกางแขนออก สอง ข้างตรงนี้ให้มันมีบาลันซ์ คือประมาณว่าให้มันเท่ากัน มันจะได้ไม่ล้ม
ครับ
อากงสอนมาเป็นเดือนทำไม่ได้ แต่อาแปะสอนวันเดียวทำได้เลย
เหรอ?
ใช่
เออ
ผมก็เลย เออ มันยืนอยู่ อยู่นี่หว่า ไม่ล้มเว้ย
ครับ
จากนั้นผมก็ยืนตั้ง ตั้ง ตั้งหลังให้ตรง เขาก็บอกว่า "ท่าเนี้ยให้สูดหายใจเข้าให้เต็มที่" เหมือนที่อากงผมบอกเลย ให้ต้องทำยังไง อะไรยังไง ผมก็ทำตามอย่างเงี้ยไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ ปุ๊บ จนถึงเวลาช่วงเช้า พอ พอ พอรำเสร็จผมก็กลับเข้าบ้าน ไม่ได้ ไม่ได้บอกอะไรอากงนะครับ เขาตื่นมาทำกับข้าวให้กิน ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย ผมจะไปหาอากงแล้วก็รำอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ทุกครั้ง แต่พออากงเขาหายเนี่ยเขาก็จะลงมารำปกติ พอลงมารำก็จะเห็นอาแปะคนเนี้ยยืนอยู่ข้างๆเขาก็จะรำไปด้วย ผมแต่แต่เขาสองคนไม่ได้คุยกันนะผมก็ไม่รู้เขารู้จักกันหรือเปล่า
เออ เออ
นั่นแหละฮะผมก็ทำไปเรื่อยๆปุ๊บต้องใช้คำว่า ทุกครั้งไปจะเจออาแปะคนนี้ จนสุดท้ายพอผมรำได้คล่องอะไรได้คล่องปุ๊บเนี่ย หลังๆเนี่ย พอหลังจากที่ผมรำไปเนี่ยอากงเขาก็จะเข้าไปก่อน ผมก็จะรำอีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะแล้วเหมือนกับก่อนจะเข้าก็จะคุยกับอาแปะแป๊บหนึ่งผมถามอาแปะแปะชื่ออะไรอ่ะแล้วบ้านอยู่ไหนเขาบอกว่าบ้านก็อยู่ข้างๆอากงหรือไงโอ้แปะฮื้อเรียกว่าเรียกเรียกเรียกว่าแปะก็ได้
อืม
เรียกแปะฮื้ออ่าก็เลยก็เรียกผมก็บอกว่าเรียกแปะฮื้อแล้วกัน ก็คือเหมือนคุยเหมือนเหมือนหลานกับอาแปะนะคุยกันสนุกสนานเขาก็เลยเหมือนบอกว่า
ครับ
เออ ว่าเนี่ยไอ้วิธีที่ที่ที่อากงสอนเนี่ยมันช่วยรักษายังไงอะไรยังไง
อืม
อะไรประมาณนี้ ผมก็เหมือนกับฟังแปลกรอบนี้แปลกทำไมผมกลับเชื่อ
ครับ
เพราะว่าผมเริ่มวิ่งได้
หือ
อาการมันเริ่มลดลงเรื่อยๆ
อืม
ณช่วงเวลานั้น สุดท้ายพอผมฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมเจออาแปะเนี่ยทุกครั้งทุกครั้งที่ผมมานอนที่บ้านอากง
ครับ
แล้วเขาจะสอนให้หลายอย่างหลายอย่างหลายอย่างเลยผ่านไปผมฝึกอยู่ประมาณสามปี ทุกเสาร์อาทิตย์นะตลอดเวลาสามปี จนครั้งสุดท้ายเนี่ย ผมได้คุยกับเขาพอฝึกเสร็จพอรำเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บช่วงเช้าอากงก็เข้าไปทำกับข้าวเหมือนเดิมผมก็อยู่ข้างนอก ผมก็เลยถาม เหมือนกับภาษาเด็กอะถามอาแปะแล้วแปะอาแปะอยู่เมืองจีนเหรออาแปะมาเมืองไทยเมื่อไหร่อะก็ก็มาพร้อมอากงหรือแหละเขาก็เล่าให้ฟังนู่นนี่นั่นผมก็เลยถามว่าอ้าวสงครามมันจบไปแล้วทำไมอาแปะไม่กลับบ้านอะเขาบอกว่าเมืองไทยอะเป็นบ้านหลังที่สองของเขาเขาไม่จำเป็นต้องกลับไปแล้ว
อืม
เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เขามีลูกหลานที่นี่เขาปักหลักอยู่ที่นี่ ที่นี่เป็นบุญคุณกับเขา
ครับ
เขาต้องทดแทน
ครับ
แล้วเขาก็พูดย้ำกับผมนะว่า อะไรก็แล้วแต่ที่อากงหรือสอนนะและสิ่งที่อั๊วบอกหรือไปอ่ะหรือต้องจำเอาไว้นะใครที่มีบุญคุณกับลือหรืออย่าเนรคุณเด็ดขาด
อืม
อะไรแบบอะไรประมาณนี้ก็คือพูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยทุกสิ่งทุกอย่างพูดเป็นเรื่องเป็นราว
อืม ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างดีขึ้นแล้วเริ่มเล่นกีฬาได้แล้วแปะบอกเออถ้าลือจำได้ต่อไปลือลือก็ไม่ต้องรอกงแล้วเช้าเช้าลือตื่นมาได้ลือก็รำของลือไปเลยทำเลย
เออ
ฝึกของลือไปจากนั้นผมก็เริ่มไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกี่ยวกับอ่าอ่ามวยไทเก๊กแขนงนี้แต่ว่ากว่าจะมาศึกษานี่ก็คือช่วงหลังๆแล้ว
ครับ
แล้วพอหลังจากวันนั้นไปเนี่ยผมได้กลับไปหาอากงเหมือนเดิมนะครับแต่รอบเนี้ยไม่เจอแปะกันแล้ว
อืม
ก็คือไม่เห็นไม่เห็นแกลงมารำช่วงเช้า
อืม
ผมแต่ผมก็ยังลงมารำกับอากงอยู่มีอยู่มีอยู่ช่วงอาทิตย์หนึ่งผมสงสัยก็เลยถามอาแปะถามอากงกงอาแปะที่อยู่ข้างๆบ้านอากงอ่ะเขาไม่เห็นออกมารำเลยเนี่ยสองสามอาทิตย์แล้ว เขาก็ถามว่าอาแปะไหนของมึงอาแปะฮื้อไง
อ้อ
อากงเขาเงียบอาแปะฮื้อหรือตายไปเป็นปีแล้วนะ
ครับ
คือเขาตายไปนานแล้ว
โอ้
อากงเขาสงสัยว่าผมรู้จักเขาได้ยังไงคนที่อยู่ที่บ้านต้องก็มีแต่ลูกลูกอ่าลูกเขาแล้วก็มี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 เมียเขาก็คืออาม่าแหละแต่ตัวอาแปะฮื้อแกตายเพราะมะเร็งเขาบอกแกสูบบุหรี่จัดอากงเล่าให้ฟังว่าตายไปแล้วหรือเห็นตรงไหนก็เห็นมาลำมวยไทเก๊กมาตั้งนานแล้วเนี่ยก็คือเท่ากับว่าผมคุยกับอาแปะเนี่ยมาเป็นปีแล้วแต่ไม่รู้ว่าแกตายไปแล้ว
ครับ อืม อื้อฮือ ครับ
แล้วแกก็สอนจนผมเนี่ยเฮ้ยร่างกายผมดีขึ้นจริงอากงเขาก็สงสัยก็ถึงว่าว่าทำไมโอ้ถึงทำท่านี้ได้เร็วเพราะท่านี้มันทำยาก
อ้อ เออ แปลก
ผมก็เออแล้วผมก็เลยถามเอาแล้วอากงอากงรู้จักแปะเขาเปล่าวะรู้ก็มาเมืองไทยด้วยกันน่ะแต่ที่เขาไม่พูดถึงเพราะว่าแปะเขาตายไปแล้วไง
ครับ
ผมก็ไม่ผมก็เลยนึกขึ้นได้อ๋อมิน่าทำไมอากงถึงไม่ทักอาแปะกันเลยในเมื่ออากงบอกว่ารู้จักเขาแต่ตอนลงมาลำด้วยกันถ้าเป็นเพื่อนกันทำไมถึงไม่ทักก็คือแกตายไปแล้วไง
เออก็นั่นน่ะสิ คือ
มีผมคนเดียวที่คุยกับเขา
อ้อ ครับ
แล้วผมก็เลยถามถามอากงว่าอากงที่อ้วกคุยอยู่กับผีเหรอเขาก็หัวเราะเออก็คงเป็นผีเพื่อนกูแหละอะไรประมาณเนี้ย
อ้อ
แต่เขาบอกเขาดีแล้วแหละแต่อากงเขาเชื่อนะอากงเขาเชื่อเพราะอย่างว่าคนจีนนะเขาก็เชื่อเขาบอกว่าถ้าอาแปะฮื้อมาสอนลื้อจริงๆอ่ะเลือโชคดีมากเลยทำไมอ่ะตอนสมัยอีอยู่เมืองจีนอ่ะเออีก็เป็นครูสอนมวยไทเก๊กที่นู่นเหมือนกัน
ครับ อ๋อ
ก่อนที่จะเกิดสงคราม
อืม
ก่อนที่เขาจะมาที่นี่เขาบอกตั้งตั้งแต่ตั้งแต่มีอ่าตั้งแต่มีการฆ่าอ่าที่นานกิงนะฮะเขาก็เลยต้องต้องลี้ภัยมาที่นี่กัน
ครับ
มามามา มากรุงเทพกันเท่ากับว่าผมฝึกอยู่สามปีปัจจุบันนี้ผมหายขาดแล้วนะสามปีนั้นเลย
เหรอ?
จนทุกวันใช่หายจริงๆแล้วผมไม่ต้องกินยาแก้หอบหืดอีกเลยทุกวันนี้
อืมๆ ครับ
ตั้งแต่เล็กยันโต
อ้อ
ผมก็เลยบอกอากงในสิ่งที่อาแปะเขาบอกพอผมพูดเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าทำไมไม่ยอมกลับบ้านอะไรเงี้ยเออเขาก็บอกว่าที่นี่มีบุญคุณเลยครับอากงร้องไห้เลย
ครับ
อากงก็บอกว่าเขาสอนเลยหรือหรือจำนะเท่ากับเขาเป็นอาจารย์หรืออีกคนแล้วนะ
อืม อืม
ถ้าว่าเขาเป็นอาจารย์หรือนอกจากอัวเนี่ยก็มีเขาก็มีอีเนี่ยเป็นเป็นอาจารย์หรือนะเชื่อฟังเลยเขาบอกเนี่ยทุกวันนี้ผมก็ยังจำได้แต่ว่าไม่เคยไปเล่าที่ไหนเรื่องอาจจะไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายก็จะประมาณนี้แหละครับ
ครับ อืม เดี๋ยวนะมันเป็นเรื่องที่แปลกเนาะ เกี่ยวกับมวยไทเก๊ก
ครับ
ซึ่งเอาจริง ๆ
ครับ
พี่โน้ต คุณผู้ฟัง
ครับ
ผมว่าพวกเราทุกคนน่ะที่ฟังอยู่ ณ ตอนนี้เคยเห็นการรำมวยไทเก๊ก
ครับ
แต่เราไม่เข้าใจ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนอีกอะแหละ ชอบแบบ อะ พอเห็นคนรำมวยไทเก๊ก
ครับ
เราก็จะทำตาม แต่เราไม่รู้เลยว่านัยยะเขาคืออะไร
ใช่
เราเคยสงสัยครับ ทำไมต้องรำแบบนี้ด้วย ถ้าพี่โน้ตมาเล่าแบบเนี้ยมันคือการเหมือนการ
คือ ครับ
การให้ การทำให้สมดุลของร่างกายอะ
ใช่
มันเข้าที่ อย่างเช่นเป็นโรคภูมิแพ้อะ
ครับ ครับ
ซึ่ง โอ้โฮ กว่าจะรักษาอะ มันรักษายากนะ
ครับ ครับ
บางคนเป็นแบบน้า เอายกตัวอย่างน้าผมคนใกล้ชิด เป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้อายุจะ
ครับ
เจ็ดสิบ แล้ว ยังเป็นอยู่เลย
ครับ
แต่ว่าพอมาฟังเรื่องเนี้ยเกี่ยวกับ การเรียนมวยไทเก๊กอะ
ครับ
แล้วก็ปรับสมดุลในร่างกาย พี่โน้ต
ครับ
พี่โน้ตหาย
ครับ
โอเค
แล้วผมได้คำตอบจริง ๆ นะคุณนัท หลังจากนั้นน่ะ
เออคือ คืออะไรอยากรู้
คือหลังจากนั้นผมเริ่มศึกษาจริงจัง ล แต่ว่าอันนี้คือโตแล้ว คือหลังจากผ่านมาหลายปีที่ ซึ่งผมละการฝึกไปเลย พอรู้ว่าหายก็จะเล่นกีฬาอย่างอื่นไปเลยแต่พอ
อ้อ
กงก่อนเขาจะตายเนี่ย เขาก็ลงมารำ ผมก็ลงมารำ จนทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ผมขาดสิ่งนี้ไป จากนั้นผมก็เริ่ม พอหลังจากอากงผมตายเนี่ย ผมก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องนี้จริงจัง
ครับ
เกี่ยวกับ อ่า ก่า ไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งแถว ๆ แถว ๆ สวนลุมพินี ก็ไปเจออาจารย์คนหนึ่ง เขาก็เลย เขาก็เลยสอนผม สอน แล้วเขาบอกว่าให้ผมรำให้เขาดูก่อน
อืม
ว่าอากงสอนอะไรมาบ้าง
อืม
พอผมรำปุ๊บ เขายืนนิ่งสักพักหนึ่งแล้วบอกว่า "มวยที่ลื้อรำอะเป็นมวย สิบสาม ท่ากับ ยี่สิบสี่ ท่านะ"
อ๋อ เหรอ
ใช่เขาบอกว่าเป็นมวยสิบสาม
อ้อ
ท่า สิบสาม ท่านี้จะเป็นของต้นกำเนิด ต้นกำเนิดของเขาเลย
ครับ
จะเป็น สิบสาม ท่าก่อน ส่วน ยี่สิบสี่ ท่าก็จะเป็นมวยที่เป็นการประยุกต์มาแล้ว
อืม
ผมก็เลยถาม ซึ่งความสงสัยผมถาม ผมถามเขา อ่า อาจารย์ อ่า ผมจะเรียกแกอาจารย์เหลียงอะนะครับ ซึ่งถ้าบอกชื่อสำนักไปก็จะมีค่อนข้างมีชื่ออยู่ปัจจุบันนี้แต่ไม่รู้ว่าแกยังอยู่หรือเปล่านะ
อืม อืม
แกบอกว่า เขาบอกว่าช่วยได้จริง เกี่ยว ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับที่เรื่องแกกินยาหรอก การที่แกรำแล้วก็ทำตามที่เขาบอก วิธีการหายใจมันช่วยรักษา ก็คือพูดง่าย
อ๋อ
ๆ การหายใจมันคือยารักษาครับ
ครับ
คือส่วนหนึ่งนะ
เออ
อาจจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนหนึ่งเลย เพราะว่าผมก็ พอผมเริ่มเข้าใจปุ๊บ ผม เขาก็เริ่มอธิบายว่า รู้ไหมว่าทำไม ที่อากงบอกว่าให้หายใจเข้าทางจมูกแล้วหดท้องน้อยเข้าไป
อา ทำไมอะ?
แล้วก็หายใจออกทางปาก แล้วปล่อยท้องน้อยคาย ซึ่งมันผิด ถ้า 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 ถ้าเป็นคนปกติอะ เวลาหายใจเข้าท้องน้อยป่อง ถูกไหม
อา ถูก
วิธีการหายใจแบบนี้เขาเรียกหายใจแบบเต่าครับ เต่าหายใจแบบนี้
อ้อ
และการหายใจแบบนี้มันจะช่วย มันช่วยให้อวัยวะภายใน ม้าม ตับ ปอด หัวใจ ส่วนที่มันสำคัญกับการ กับ กับร่างกายเนี่ย มันช่วยบริหาร เพราะเขาบอกว่าเวลาที่เราร่างกายไม่สบายเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นที่ภายนอก มันเกิดจากภายใน
อืม
ภายในติดเชื้อ อ่อนแอ หรืออะไรสักอย่าง คือมันอยู่ที่ภายใน
ครับ
คือภายในมันเป็น มันเป็น มันจะเป็นอวัยวะที่อ่อน ภายนอกก็คือกล้ามเนื้อ
อื
ผมก็เลยเข้าใจที่เรียกว่าหยินหยางใช่ไหมใช่อ่อนในแข็งแข็งในอ่อนก็คือตัวเรานั่นคือสมดุล
ม อืม ๆ โอเค
คือใช้การแต่ว่าการทำต้องถูกต้องการรำการรำทำไมต้องต้องมีการรำมีท่วงท่ามันเป็นการยืดเกี่ยวกับเส้นเนื้อกล้ามอ่ากล้ามอ่าเส้นเส้นเอ็นกล้ามเนื้อ
ในร่างกาย
แล้วการการใช่การเหยียด
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นภาษาจีนเขาจะเรียกว่าเป็นการฝึกควบคุมชี่ก็คือพลังชี่กงนี่แหละฮะ
อาๆ
คนจีนเขาจะมีการสอนมาให้สอนจากว่างสู่เต็มคือเส้นไหนที่ว่างใส่ไปให้เต็ม
อา
ในร่างกายใส่ไปให้เต็มก็คือฝึกไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยร่างกายมันจะปรับสมดุลเองโดยธรรมชาติ
ครับ
เขาว่าอย่างนี้แต่ว่า
โอ้
บางคนอ่ะก็ฝึกนานแต่ว่าการรักษาอาการผมอ่ะถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าจะระยะเวลาถ้าแค่รักษาแค่นั้นแต่เขาบอกว่าศาสตร์นี้มันมีอีกเยอะมากมายมันเกี่ยวกับธาตุสมดุลในร่างกายด้วย
อืม ครับ โอเค
อะไรประมาณนี้ครับ
เออ เออ ดีนะ เอ่อ เรื่องพี่โน้ตเนี่ย
ครับ
เอา เอาตรง ๆ ผีไม่ ผีอะมีน้อย
ครับ
แต่ได้ความรู้ล้วน ๆ เลย อันนี้ดี อันนี้เออดี
ครับ
ๆ ๆ
<chuckles>
คือจริง ๆ อ ร เราอะมัน อย่างที่บอกไปเมื่อกี้อะครับว่า ผมเชื่อทุกคนเห็นแหละ แต่เราไม่รู้ลึก
ครับ
ๆ จริง ๆ ว่าคืออะไร แต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยพอ พอ พอเสร็จจากรายการแล้วพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะลองนั่งอ่านดูแบบจริง ๆ จัง ๆ ว่า เอ่อการรำมวยไทเก๊กคืออะไรแต่ว่าเหนือสิ่งใดในเรื่องราวเรื่องเนี้ย
ลองดูครับลองดู ครับ
แน่นอนพี่โน้ตได้อาจารย์มาเพิ่มอีกคนหนึ่ง นั่นก็คืออาแปะฮื้อ
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งแน่นอนเป็นอาแปะฮื้อเป็นเพื่อนกับอากง แล้วก็มาด้วยกันจากเมืองจีน
ใช่ครับ ครับ
นะครับ นั่นแสดงว่าในขณะที่พี่โน้ตรำอยู่กับอากงเนี่ย อาแปะฮื้อก็รำอยู่ข้าง
ครับ
ๆ ด้วย
อยู่ข้าง
แต่อีกหนึ่งมิติคืออากงเนี่ยไม่เห็นอาแปะแต่พี่โน้ตเห็นอาแปะ
ๆไม่เห็นครับ ครับ
นะครับอาจจะเป็นบุญสัมพันธ์กัน
ครับ
อาจจะ เอ่อ ผมว่าท่านอาจจะมองว่าเราเป็นลูกเป็นหลานแหละ แล้วก็เห็นว่า เออ อ้าว ล เป็นอย่างงี้นะ ก็ ก็ลองทำอย่างงี้ดูมันจะได้หาย แล้วผลสรุปคือมันหาย
ครับ หายหายไม่ว่านะและที่สำคัญคือผมผมผมเริ่มมาผมเริ่มมาค้นคว้าเกี่ยวกับพอหลังๆเริ่มมีอินเทอร์เน็ตอ่ะพอผมนึกเรื่องนี้ขึ้นได้ผมก็เลยพิมพ์ไปที่ตอนที่มี
อืม ครับ
Google ใหม่ๆผมอ่าหาข้อมูลดูมวยสิบสามท่ายี่สิบสี่ท่ามันมีจริงๆแล้วมีบอกด้วยว่าตระกูลไหน
มีจริง อ๋อ เหรอ?
ใช่ของตระกูลไหนมีบอกด้วย
เออเอา
<chuckles>
ๆ ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองอ่านดูนะพี่โน้ต
ครับ
ได้เลย พี่โน้ตวันนี้ขอบคุณมากนะ
ครับอ่า
ก่อนจะวางสายมีอะไรฝากไหม?
ค้าง ก็เดี๋ยวค้างไว้เมื่อเมื่อตอนต้นเรื่อง
เออๆ
ที่บอกมีบางอย่างกวนใจ
อา คือ
อันนี้คือซึ่งผมบอกว่าผมไม่ได้รู้ข้อมูลนี้มาก่อนเลยตอนนี้สิ่งที่กำลังเป็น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 ที่โด่งดังเลยคือการการพยากรณ์เกี่ยวกับ
อืม
อ่านักเขียนนักเขียนการ์ตูนคนหนึ่งที่ญี่ปุ่นก็คือคุณอ่าคุณเลียว
ครับ
เลียวอ่าเลียวทัตสึกิซึ่งบอกว่าเขาบอกว่าการทำนายของเขามันเหมือนกับเป็นมาจากทางความฝันใช่ไหมฮะแล้วก็ทำนายมาเป๊ะๆๆหมดเลยเนี่ยมันกวนใจคือตรงนี้เพราะว่าก่อนที่สึนามิจะเข้าตอนปีสี่เจ็ดเนี่ยก่อนหน้านั้นอ่ะประมาณหลายหลายหลายอาทิตย์อยู่นะ
อืม ครับ
คุณนัท
ครับ ครับ
ผมนอนอยู่ที่บ้านแม่ แล้วผมฝัน
อ้อ
ผมฝันว่าผมไป ไปยืนอยู่บนชายหาด ชายหาดกว้าง ไม่รู้ที่ไหนด้วย แต่สวยมาก ไม่รู้ว่าที่ไหน
ครับ
ด้านซ้ายเป็นภูเขา แล้วมันเป็นช่วงเหมือนกับเป็นช่วงหัวค่ำ แล้วดูพระจันทร์ พระจันทร์เนี่ยเต็มดวงเลย โอ้โฮ สวย สวยมาก จากนั้นผมก็เหมือนกับตามประสาใน ในความฝันนะครับ ผมก็เดินหันหลังเพื่อจะเดินขึ้นมาจาก จากทะเลนะครับ แล้วผมเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ผมเห็นอะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับ?
ผมเห็นบุคคล บุคคลเสาะ สาม บุคคลครับ ก็คือมี อ่า แล้ว สาม บุคคลเนี่ย เป็น เป็น เป็นดารา เป็น เป็น เป็นดาราด้วย ก็คือจะเห็นเป็นพี่แหม่ม พี่แหม่มแฟนพี่ท็อปอะครับ พี่แหม่มแฟนพี่ท็อป แล้วก็มี อ่า พี่ซูโม่กิ๊ก แล้วก็พี่ติ๊ก กลิ่นศรี ในความฝันนะ ทั้งที่ผมแบบไม่ ไม่รู้จักเขาอะ สาม คนอะ
อ้อ
แต่สักพักหนึ่งอะ ผมได้ยินเสียงมาจากข้างหลัง มันเป็นเสียงแบบ โฮ เสียงเหมือน เสียงเหมือนน้ำขนาดใหญ่อะ ผมก็หันกลับไป ซึ่งผมหันกลับไปปุ๊บ มันเป็นคลื่นยักษ์ที่สูงมาก
อ
คือสูงมันโถมเข้ามาหา
ืม อืม
เป็นแค่ความฝัน เป็นความฝันสั้น ๆ ครับ หลังจากนั้นมาไม่นานก็มีสึนามิเข้าจริง
ครับ
ๆ
เอ
ตอนแรกผมไม่คิดหรอกมันจะเกิด
อ ๆ
ว่า ว่า ว่ามันจะ ว่ามันเกี่ยวข้องกับความฝันผมไหม แต่หลังจากที่เกิดสึนามิไปแล้ว หลังจากนั้น อ เหมือนกับผมดูรายการอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ในความฝันผม ก็คือพี่ติ๊ก กลิ่นศรีกับ กับพี่ซูโม่กิ๊กอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อืม
ผมไม่รู้นะว่า ว่ามันไปสื่อตรงอะไรกับเขา แต่มันทำให้ผมรู้สึก เฮ้ย มันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าวะ หรือว่าผมฝันเห็น เห็น เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า แต่ซึ่งแม้ผมจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็เถอะ แต่ทำไมผมถึงต้องฝัน
ครับ
ผมก็ยังไขปริศนาไม่ออกว่า ทำไมผมต้องไปสื่อจากตรงนี้ได้
อื
ผมก็เลย
มๆ
มันเลย ก็เลยทำให้ผมคิดได้ว่า เฮ้ย <tsk> ข่าวที่มันออกตอนเนี้ย ขออย่างเดียวอย่าให้มันเกิด ถ้าเกิดหนัก ถ้าเกิดน่ะหนักแน่
ครับ เออก็
ๆทั้งแผ่นดินไหว ทั้งภูเขาไฟ แล้วก็เสี่ยงสึนามิเนี่ย
ครับ ก็ขอให้ไม่เกิดขึ้นแล้วกันเนาะแต่ว่าแต่ว่าก็
ขอให้ไม่เกิดดีกว่าครับผม
ก็ เขาเรียกว่าอะไร ก็ต้องเฝ้าระวังนะ
ครับ
ก็ต้องติดตามข่าวกันไป หรือว่าอะไรกันไปเนาะ
ครับ
นะครับ โอเค พี่โน้ตประมาณนี้
ครับ ครับผม
มีอะไรจะฝากไหมอะ?
ตอนนี้ ตอนนี้ยังครับ ก็ดูแลสุขภาพก่อน เพราะตอนนี้ฝนฟ้าเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยตอนนี้ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับโควิดด้วยที่กลับมา แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเอง
อืม
เพราะหลายคนไม่สบาย
อืม
ครับผม
ได้เลย พี่โน้ตก็เช่นกันนะ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ ครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะ
ได้ มไม่ไม่ครับไม่ครับ ได้ความรู้เลยครับ
<chuckles>
ขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ